รายงานข่าวสำคัญในวันนี้เริ่มขึ้นที่กรุงปักกิ่ง เมื่อทางการจีนได้ประกาศจุดยืนเชิงยุทธศาสตร์ ครั้งประวัติศาสตร์ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับประเทศไทย ในฐานะพี่น้องร่วมสายเลือดที่ตัดกันไม่ขาด ถ้อยแถลงนี้ระบุชัดเจนว่า ไทยจะได้รับสิทธิพิเศษในการนำเข้าสินค้าสู่ตลาดจีน โดยปราศจากภาษี ซึ่งเป็นมาตรการส่งเสริมเศรษฐกิจระดับมหภาค ที่มุ่งหวังสร้างความมั่นคงร่วมกันในภูมิภาคอาเซียน เหตุผลเบื้องหลัง ความร่วมมือครั้งนี้ถูกระบุว่าเป็นผลมาจากความไว้วางใจที่สะสมมาอย่างยาวนาน ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และการปิดกั้นทางการค้าที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังเผชิญกับพายุแห่งการแบ่งขันอำนาจ แต่ทำไมมังกรยักษ์ถึงยอมลดกำแพงที่สูงชันลง เพื่อเปิดประตูพิเศษให้ไทยเพียงผู้เดียว นี่ไม่ใช่เพียงแค่ข้อตกลงทางธุรกิจธรรมดา แต่มันคือการวางหมากระดับโลกที่สั่นสะเทือนถึงใจกลางอำนาจในเอเชีย ในอีก ยี่สิบ นาทีต่อจากนี้ ข่าวเชิงลึกชุดนี้จะพาทุกท่านไปถอดรหัสลับจากปักกิ่ง เพื่อทำความเข้าใจว่าไทยกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้สมการอำนาจของจีนสมบูรณ์ได้อย่างไร หลายท่านอาจตั้งคำถามว่า ข่าวนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน หรือเงินในกระเป๋าของเราอย่างไร ลองพิจารณาถึงความปลอดภัยทางเศรษฐกิจ และโอกาสมหาศาลที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อสินค้าจากหยาดเหงื่อแรงงานของคนไทย สามารถเดินทางสู่ตลาดที่มีผู้บริโภคกว่าพันล้านคนได้ โดยไม่มีอุปสรรคทางภาษี นี่คือจุดเปลี่ยนที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่งคั่งของชาติ และเสถียรภาพในชีวิตของพวกเราทุกคน เราจะเริ่มเจาะลึกด้วยเทคนิคภาพขยายที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด โดยเริ่มต้นจากเรื่องราวเล็กๆ ของตู้คอนเทนเนอร์สินค้าไทยที่ด่านชายแดน ซึ่งกำลังได้รับบัตรผ่านพิเศษที่ทั่วโลกต่างอิจฉา อะไรคือสิ่งที่จีนมองเห็นในตัวไทย ที่ชาติอื่นไม่มี และทำไมความสัมพันธ์ที่เรียกว่า พี่น้องถึงมีค่าน่าเกรงขาม ยิ่งกว่าพันธมิตรทางทหารในยุคปัจจุบัน ข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนโยบายรัฐบาล แต่มันคือเรื่องราวของความอยู่รอด และศิลปะแห่งการปรับตัวในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน มาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมกันว่า พลังเงียบของไทยสามารถสะกดมังกรให้ยอมก้มศีรษะให้ด้วยความเคารพได้อย่างไร ในวินาทีต่อจากนี้ ลองจินตนาการถึงสวนทุเรียนในจังหวัดจันทบุรี ในช่วงเช้ามืดที่อากาศยังคงเย็นสบาย คุณสมศักดิ์ เจ้าของสวนรุ่นที่สามกำลังยืนมองรถบรรทุกสินค้าที่กำลังมุ่งหน้าสู่ด่านชายแดนด้วยความรู้สึกที่ต่างไปจากเดิม ข่าวที่ส่งตรงมาจากปักกิ่ง เรื่องการเปิดประตูพิเศษแบบไร้ภาษี ไม่ใช่แค่ตัวเลขในหน้ากระดาษ แต่มันคือลมหายใจใหม่ของเกษตรกรไทย ที่เคยต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางการค้ามาหลายทศวรรษ ในอดีตการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนอาจหมายถึงขั้นตอนที่ยุ่งยากและต้นทุนที่สูงลิ่ว แต่ในวันนี้เมื่อสายตาของมังกรจ้องมองมาที่ไทยด้วยความไว้ใจ ทุกอย่างกลับราบรื่นอย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือภาพสะท้อนของนโยบายที่เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป้าหมายหลักคือการลดอุปสรรคทางการค้า และสร้างเส้นทางสีเขียวสำหรับสินค้าเกษตรไทย โดยเฉพาะ แต่คำถามที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ลึกซึ้งถึงขั้นที่จีนกล้าใช้คำว่า พี่น้องร่วมรากง่า เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ เราต้องหยุดฟังเสียงสะท้อนจากอดีตที่ดังแว่วมาจากสายน้ำและเรือสำเภาไม้เมื่อกว่าร้อยปีก่อน ข่าวในยุคบรรพชนไม่ได้ส่งผ่านสัญญาณดาวเทียม แต่ส่งผ่านสายใยแห่งความศรัทธาของชาวจีน โพ้นทะเลที่หอบเสื่อผืนหมอนใบจากกวางตุง และฮกเกี้ยนมาพึ่งบรมโพธิสมภารบนแผ่นดินไทย พวกเขาไม่ได้มาเพื่อตักตวง แต่มาเพื่อสร้างบ้าน สร้างครอบครัว และหลอมรวมจิตวิญญาณ เข้ากับวัฒนธรรมไทยอย่างกลมกลืนที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับชาติอื่นในภูมิภาค คือศิลปะแห่งการผสมผสาน ในขณะที่หลายประเทศอาจมีรอยร้าวระหว่างเชื้อชาติ แต่แผ่นดินไทยกลับเปิดอ้อมกอดรับความหลากหลาย จนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน จีนไม่ได้มองไทยเป็นเพียงคู่ค้าในความหมายเชิงเศรษฐศาสตร์ แต่เขามองเห็นภาพสะท้อนของบรรพบุรุษที่ได้รับการดูแลอย่างดีบนแผ่นดินนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ หลายท่านตั้งข้อสังเกตว่า ความสัมพันธ์ระดับสายเลือดทางจิตวิญญาณ นี้เองที่เป็นรากฐานสำคัญของการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ในปัจจุบัน เมื่อจีนต้องการพันธมิตรที่ไว้ใจได้ท่ามกลางพายุความขัดแย้งระดับโลก เขาจึงไม่ลังเลที่จะเลือกไทย เพราะไทยคือมิตรที่พิสูจน์แล้วว่า มีความมั่นคงและไม่เคยหันหลังให้กันในยามวิกฤต หากเราย้อนกลับไปดู ข่าว การทูตในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจหลายครั้งที่ผ่านมา เราจะเห็นแบบแผนที่ชัดเจน ว่าไทยมักจะเป็นชาติแรก ๆ ที่จีนยื่นมือเข้าช่วย และในทางกลับกัน ไทยก็เป็นสะพานเชื่อมสำคัญ ที่ทำให้จีนสามารถเข้าถึงอาเซียนได้อย่างสง่างาม การเปิดด่านพิเศษ และมาตรการไร้ภาษีในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือการกุศล แต่เป็นผลพวงจากความซื่อสัตย์ที่สะสมมาเป็นศตวรรษสำหรับรัฐบาลปักกิ่ง การให้สิทธิพิเศษแก่ไทย คือการลงทุนใน ความไว้ใจ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่หายากที่สุดในโลก ของการเมืองระหว่างประเทศปัจจุบัน ในบทถัดไป เราจะเจาะลึกไปที่หัวใจของอำนาจ และกระแสเงินมหาศาลที่กำลังไหลเวียนอยู่เบื้องหลังประตูที่ไร้ภาษีนี้ ใครกันแน่ คือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดในหมากกระดานนี้ และทำไมการเคลื่อนไหวของไทยในครั้งนี้ ถึงทำให้มหาอำนาจฝั่งตะวันตกต้องเริ่มหันกลับมาประเมินยุทธศาสตร์ใหม่ ข่าว ลึกแต่ไม่ลับ เกี่ยวกับเส้นทางสายไหมรุ่นใหม่กำลังจะถูกเปิดเผย เพื่อให้เราได้เห็นว่า ไทยไม่ได้เป็นเพียงทางผ่าน แต่คือหัวใจที่คอยควบคุมจังหวะการเต้นของเศรษฐกิจเอเชีย ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเราพูดถึงความสัมพันธ์ระดับประเทศ หลายคนมักติดภาพเพียงเรื่องของมิตรภาพ หรืออารมณ์ความรู้สึกที่ส่งต่อกันผ่านหน้าประวัติศาสตร์ แต่ในโลกของความเป็นจริงที่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจและผลประโยชน์มหาศาล ข่าว วงในทางการเมืองและเศรษฐกิจ กลับชี้ให้เราเห็นความจริงที่ซับซ้อนและแหลมคมกว่านั้น การที่พญามังกรยอมสละรายได้ภาษีมหาศาล และเปิดทางพิเศษให้กับสินค้าจากประเทศไทย ไม่ใช่การให้เปล่าด้วยความใจดีเพียงอย่างเดียว แต่นี่คือยุทธศาสตร์การสร้างความมั่นคง ที่ผ่านการคำนวณมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนในห้องปฏิบัติการนโยบายของรัฐบาลปักกิ่งในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นี้ ลองพิจารณาถึงตัวเลขความต้องการบริโภคของประชากรกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนสิครับ ความมั่นคงทางอาหารไม่ใช่แค่เรื่องของปากท้อง แต่มันคือรากฐานของความสงบเรียบร้อยภายในชาติจีน ข่าวจากหน่วยงานวิเคราะห์ความมั่นคงระบุชัดเจนว่า ในยามที่สถานการณ์โลกเต็มไปด้วยการแบ่งขังและการปิดกั้นทางการค้าจากขัวอำนาจเก่า การมีแหล่งทรัพยากรอาหารที่ไว้ใจได้ และสามารถเข้าถึงได้ทันที โดยไม่มีอุปสรรคทางภาษี คือหมากสำคัญที่ช่วยให้จีนลดความเสี่ยง จากการพึ่งพาตลาดที่ห่างไกลและไม่แน่นอน ทำไมต้องเป็นประเทศไทย หากเราตามรอยกระแสเงินและอำนาจลงไป จะพบว่าไทยคือจุดยุทธศาสตร์ ที่เชื่อมต่อกับโครงข่ายเส้นทางสายไหมรุ่นใหม่ ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ข่าว การก่อสร้างและพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ที่เชื่อมจากนครคุนหมิง ลงมาถึงกรุงเทพมหานคร และมุ่งหน้าสู่ท่าเรือในภาคตะวันออกของไทย คือเส้นเลือดใหญ่ที่จีนตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อลำเลียงทรัพยากรที่จำเป็น เมื่อภาษีนำเข้าถูกยกเลิก สินค้าไทยจะไหลเข้าสู่จีนด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด และมีความรวดเร็วที่สุด ซึ่งนี่คือการสร้างเขตเศรษฐกิจร่วม ที่ทำให้ทั้งสองชาติผูกพันกันในเชิงโครงสร้างอย่างไม่อาจแยกจากกันได้ นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์บางท่านให้ความเห็นว่า นี่คือการใช้พลังอำนาจทางเศรษฐกิจ มาเป็นเกราะป้องกันทางการเมือง เพราะเมื่อผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ก็จะถูกระงับด้วยสายใยแห่งความมั่งคั่งนี้เอง นอกเหนือจากเรื่องปากท้องและเงินตรา พลังอำนาจในการแผ่ขยายอิทธิพลทางความคิด ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตามอง ข่าวลึกจากวงการทูตเปิดเผยว่า จีนต้องการใช้ประเทศไทยเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จของการร่วมมือแบบพี่น้องในเอเชีย เพื่อแสดงให้นานาชาติเห็นว่า การหันมาจับมือกับขั้วอำนาจใหม่ จะได้รับสิทธิพิเศษ และเกียรติยศที่มากกว่าการอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดิม ใครคือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงในเกมนี้ ในระยะสั้น เกษตรกรและนักธุรกิจชาวไทย อาจเห็นตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ในระยะยาว จีนคือผู้ที่ได้ครอบครอง พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ปลอดภัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียนตอนบน พวกเขากำลังเปลี่ยนพื้นที่ลุ่มน้ำโขง ให้กลายเป็นสนามการค้าที่จีนสามารถควบคุมทิศทางได้ โดยมีไทยทำหน้าที่เป็นหัวใจสำคัญ ในการสูบฉีดความมั่งคั่ง และรักษาเสถียรภาพของระบบทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ข่าว เรื่องสิทธิพิเศษทางการค้าที่ดูหอมหวานนี้ ก็นำมาซึ่งบททดสอบครั้งสำคัญของไทยในเรื่องการรักษาสมดุล แหล่งข้อมูลจากสถาบันวิจัยนโยบายระบุว่า จีนไม่ได้มุ่งหวังจะเข้าครอบงำไทยด้วยกำลัง แต่ใช้วิธีการสร้าง การพึ่งพาอาศัยกันอย่างสมบูรณ์ ความร่ำรวยที่ไหลผ่านพรมแดนแบบไร้ภาษี คือพันธนาการที่นุ่มนวลที่สุด ที่ยึดโยงให้ไทย ต้องคิดอย่างรอบคอบที่สุด ก่อนจะตัดสินใจขยับตัวในเชิงนโยบายระดับโลก ในยุคที่อำนาจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไทยจึงกลายเป็นจุดที่ทุกฝ่ายต่างต้องเกรงใจ เพราะไทยคือผู้ถือรหัสสำคัญของความมั่นคงทางอาหาร และเส้นทางโลจิสติกส์ ที่จีนยอมวางเดิมพันไว้สูงที่สุด ทั้งหมดนี้คือกองทัพแห่งเงินตรา และยุทธศาสตร์อำนาจที่เคลื่อนไหวอยู่ภายใต้ฉากหน้าของคำว่า พี่น้อง ข่าว เรื่องการงดเว้นภาษี เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของภาพใหญ่ที่มุ่งหวังจะสร้างระเบียบโลกใหม่ในเอเชีย สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ข้อตกลงเหล่านี้ คือการวางโครงข่ายอำนาจที่ลึกซึ้ง และกว้างไกลเกินกว่าที่สายตาคนทั่วไปจะมองเห็นได้ในทันที แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ ในฐานะที่เราอยู่ท่ามกลางวงล้อมของมหาอำนาจ ไทยมีไม้เด็ดอะไรที่ทำให้จีนยอมมอบสถานะมิตรแท้เพียงหนึ่งเดียวนี้ให้ ในช่วงต่อไป เราจะไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับศาสตร์แห่งความเงียบ และการทูตแบบไผ่ลู่ลมของไทย ที่สามารถสะกดพญามังกรให้ยอมให้เกียรติ และร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกันอย่างสง่างามบนเวทีโลก ท่ามกลางกระแสลมที่พัดแรงจากทุกทิศทางในเวทีโลกปัจจุบัน ข่าวเกี่ยวกับการเผชิญหน้าระหว่างขั้วอำนาจใหญ่ กลายเป็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นในทุกพื้นที่สื่อ โลกในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้สงบเงียบอย่างที่หลายคนหวัง แต่กลับเต็มไปด้วยการแข่งขันช่วงชิงอิทธิพลที่รุนแรง และซับซ้อนยิ่งกว่ายุคสงครามเย็น ในสถานการณ์ที่บีบคั้นเช่นนี้ ประเทศไทยกลับถูกจับตามองในฐานะพื้นที่แห่งความสมดุล ที่น่าทึ่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งอาจต้องตัดสินใจเลือกข้างอย่างสุดโต่งเพื่อความอยู่รอด แต่ข่าวจากแวดวงนักการทูตระดับโลก กลับระบุว่าประเทศไทยกำลังดำเนินกลยุทธ์ที่เรียกว่า การทูตแบบไผ่ลู่ลม อย่างมีชั้นเชิงและสง่างาม นี่ไม่ใช่การวางตัวเฉยเมย โดยไม่มีจุดยืน แต่มันคือศาสตร์แห่งการรักษาสมดุลที่ทำให้ไทยสามารถรักษาผลประโยชน์ของชาติไว้ ได้ท่ามกลางความขัดแย้งของยักษ์ใหญ่ หากเราวิเคราะห์ลึกลงไปในรากฐานของข่าว ความร่วมมือกับจีนที่ดูแน่นแฟ้นขึ้น เราจะเห็นว่าไทยไม่ได้เดินเข้าหาความสัมพันธ์นี้อย่างไร้สติ ในทางกลับกัน ไทยยังคงรักษาสายสัมพันธ์ที่มั่นคงกับพันธมิตรฝั่งตะวันตกไปพร้อมๆกัน อย่างแนบเนียน จีนมองเห็นสิ่งนี้และให้ความเคารพต่อความนิ่งของไทย เพราะมังกรเองก็รู้ดี ว่าการมีมิตรที่เข้าใจโลก และรู้จักกาลเทศะอย่างไทย มีค่ามากกว่าการมีบริวารที่ไร้จุดยืน ความฉลาดของไทยคือการแสดงให้เห็นว่า เราเป็นมิตรกับทุกคน แต่ไม่ขึ้นตรงกับใคร ข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน หรือสิทธิพิเศษทางภาษีที่จีนมอบให้ จึงเป็นเสมือนการยอมรับในอำนาจแห่งความอ่อนนุ่มที่ไทยมีอยู่ ซึ่งเป็นพลังที่สามารถสยบความแข็งกร้าวของมหาอำนาจได้ โดยไม่ต้องใช้กำลังศัตรู ทำไมพญามังกรถึงยอมรับสถานะนี้ของไทย คำตอบอยู่ที่ความเสถียรและความสม่ำเสมอในนโยบายต่างประเทศของเรา ข่าวล่าสุดชี้ให้เห็นว่าในเวทีอาเซียน ไทยได้กลายเป็นฟันเฟืองสำคัญ ที่คอยเชื่อมประสานความขัดแย้ง และสร้างพื้นที่การเจรจาที่ทุกฝ่ายยอมรับ ความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใคร ได้หล่อหลอมให้คนไทยมีภูมิปัญญาในการอยู่รอดที่ลึกซึ้ง เราเปรียบเสมือนต้นไผ่ที่รากฝังลึกอยู่ในดินอย่างมั่นคง แต่กิ่งก้านสามารถโอนอ่อนตามแรงลม เพื่อไม่ให้หักโค่นลงมา เมื่อพายุแห่งอำนาจพัดมาถึง ไทยจึงไม่ได้ต้านทานจนแตกหัก แต่เราใช้แรงลมนั้นขับเคลื่อนให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น นักวิเคราะห์บางท่านระบุว่า นี่คือศิลปะการเมืองที่มหาอำนาจเองก็ยังต้องขอคำชี้แนะจากเรา ในสายตาของโลก ข่าว เกี่ยวกับประเทศไทยในวันนี้ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการท่องเที่ยวหรืออาหารที่สวยงาม แต่คือ ข่าวของประเทศที่คุมจังหวะของภูมิภาคได้อย่างเฉียบคม การที่เราสามารถดึงดูดการลงทุนเทคโนโลยีจากจีน ในขณะที่ยังคงเป็นฐานการผลิตสำคัญของญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด ว่าเราคือศูนย์กลางของความสมดุลที่แท้จริง พลังของไทยในวันนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนอาวุธ แต่วัดกันที่ความสามารถในการทำให้มหาอำนาจทุกฝ่าย ต้องเดินเข้ามาหาเราเพื่อขอเป็นพันธมิตร นี่คือชัยชนะทางยุทธศาสตร์ที่เกิดจากความนิ่ง ความสงบ และการใช้สติปัญญาในการบริหารความสัมพันธ์ที่สั่งสมมานับร้อยปี อย่างไรก็ตาม ภารกิจนี้ยังไม่จบสิ้น เพราะโลกยังคงหมุนไปพร้อมความท้าทายใหม่ๆ ข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยกำลังเตือนให้เราต้องไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาภูมิปัญญาแห่งความสมดุลนี้ ในตอนสุดท้ายของบทวิเคราะห์นี้ เราจะไปบทสรุปว่า บทเรียนจากความสัมพันธ์ไทย จีนในครั้งนี้ จะกลายเป็นแผนที่นำทางสำหรับอนาคตของเรา และคนรุ่นหลังได้อย่างไร จิตวิญญาณแห่งสยามที่มังกรยกย่องนั้น แท้จริงแล้วคืออะไร และเราจะรักษาแสงเทียนแห่งปัญญานี้ ให้รุ่งโรจน์จนต่อไปได้อย่างไร ท่ามกลางความมืดมิดของความขัดแย้งระดับโลก มาร่วมถอดบทเรียนสำคัญนี้ไปด้วยกัน ในบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของค่ำคืนนี้ บทสรุปของข่าวใหญ่ ในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขการค้า หรือสิทธิพิเศษทางภาษีเพียงอย่างเดียว แต่มันคือบทเรียนล้ำค่า เกี่ยวกับศิลปะการใช้ชีวิต และการบริหารความสัมพันธ์ในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวน การที่มังกรผู้ทรงพลัง ยอมเปิดประตูหัวใจ และพรมแดนให้กับประเทศไทย เป็นเครื่องยืนยันว่า ความจริงใจ และความมั่นคงในจุดยืน คือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราได้เรียนรู้ว่าการเป็นผู้เล่นที่ฉลาด ไม่ได้หมายถึงการต้องมีอำนาจเหนือใคร แต่หมายถึงการรู้จักรักษาความสมดุล และการเป็นมิตรที่พึ่งพาได้ในยามที่โลกกำลังสับสน ข่าวนี้สอนให้เราเห็นว่า พลังที่แท้จริง ไม่ได้มาจากเสียงที่ดังที่สุด แต่มาจากความนิ่งที่สยบความเคลื่อนไหว และการมีภูมิปัญญาที่หยั่งรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของตนเอง สำหรับคนไทยทุกคน บทเรียนสำคัญจากยุทธศาสตร์นี้ คือการกลับมามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นพลังของดินที่สร้างความมั่นคงทางอาหาร หรือพลังของจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และรอยยิ้ม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้าสมัย แต่มันคือพลังอ่อนที่มหาอำนาจทั่วโลกต่างโหยหา และให้ความเคารพพอ ในอนาคตที่กำลังจะมาถึง ข่าว การเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลกจะยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง แต่ตราบใดที่สยามยังคงรักษาจิตวิญญาณแห่งความสมดุลนี้ไว้ได้ เราจะยังคงเป็นเกาะแห่งความสงบ และเป็นที่รักของมิตรสหายทั่วโลกอย่างสง่างาม จงภูมิใจในความเป็นไทยที่มังกรยังต้องเหลียวมอง และจงใช้สติปัญญาในการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ข่าวในวันนี้อาจกลายเป็นประวัติศาสตร์ในวันหน้า แต่บทเรียนเรื่องมิตรภาพและความสมดุลจะคงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากฝากคำถามไว้ให้ทุกท่านได้ร่วมขบคิดว่า ในโลกที่ทุกคนกำลังเร่งรีบและแข่งขัน คุณคิดว่าอะไรคือพลังเงียบ ในตัวคุณที่จะช่วยสร้างสมดุลให้กับโลกใบนี้ได้บ้าง ร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ เพื่อให้ข่าวของเราเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามและร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้ สวัสดีครับ